วันนี้เรามาทำอะไรกันคะ มาตรวจฟันใช่ไหม แล้วก็ขัดฟันเคลือบฟลูออไรด์อันนี้คือกระจกส่องฟันนะคะเดี๋ยวอ้าปากกว้างก่อนเลย โอเค เดี๋ยวขอใช้ที่นับฟันดูด้วยได้ไหมคะ นับฟันดูหน่อย โหอ้าปากกว้างมากๆเลย เก่งมากๆเลย ปกติคุณแม่แปรงฟันให้ใช่ไหมคะ ให้เขาแปรงเองก่อนได้นะคะ แต่ว่าเราต้องแปรงซ้ำให้อีกครั้งหนึ่ง ส่วนใหญ่ตอนแปรงเนี่ย คุณหมอก็จะให้ใช้เป็นแปรงสีฟันหน้าตัดตรงเนาะ อ๋อ แล้วก็มีผงขัด แล้วก็มือซ้ายเนี่ยถือผ้าก๊อซพันนิ้วแบบนี้นะคะ จำได้เนาะ ใช่ พันนิ้วแบบนี้เลยเฟย่าอย่างนี้นะคะ พร้อมไหมคะ แตะยาสีฟันเท่านี้เลย ตอนนี้เฟย่ากี่ขวบนะ4 ขวบแล้วก็เท่ากับเม็ดข้าวโพดนะ ใช่ แล้วก็กดถ้วยแปรงแล้วก็เนี่ยค่ะยกแก้มขึ้นแล้วก็แปรงขยับไปมาสั้น ๆนะคะ เฟย่ายกกระจกขึ้นมาส่องดูไหมคะ จะได้เห็น โอ้ เก่งมากเลยเนี่ยคุณหมอขยับไปมาสั้นแล้วคุณแม่ก็เช็ดฟองยาสีฟันออก เพราะยาสีฟันไม่อยากให้กลืนนะเนี่ยแปรงเบาๆขยับไปมาสั้นๆ แล้วก็เช็ดฟองออกแล้วก็แปรงด้านในด้วย อย่าลืมแปรงด้านใน แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมแปรงลิ้น อาจจะให้น้องแลบลิ้นออกมายาว โอเค ไม่เป็นไรเลย หรือบางทีคุณหมอชอบใช้ผ้าก๊อซเช็ดนะคะ เนี่ยเวลาใช้ผ้าก๊อซเช็ดก็คือพันที่นิ้วแบบนี้เหมือนกัน อ้ากว้างเลยลูก คุณหมอขอกวาดลิ้นนิดนึง แล้วก็จีลิ้นไหมคะ ที่สำคัญ4 ขวบแล้วฟันด้านหลังชิดกันนะคะ เราต้องใช้ไหมขัดฟันด้วย ไหมขัดฟันเนี่ยเวลาใช้คุณแม่ใช้สไลด์ถูอย่างนี้เลยค่ะ แล้วก็โอบฟัน แล้วก็ดึงออกเลยนะคะ ด้านล่างก็มืออย่างนี้นะคะ สไลด์ แล้วก็โอบฟัน แล้วก็เอาออกอย่างนี้เลย โอเค โอเค เดี๋ยวคุณหมอทาฟลูออไรด์ให้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวเราไปเอ็กซเรย์เช็คฟันผุ เพราะว่าเวลาคุณหมอตรวจฟันนะคะ คุณแม่ เวลาดูอ่ะคุณหมอจะดูได้ด้านใกล้แก้ม ด้านใกล้ลิ้น แล้วก็ด้านบดเคี้ยว แต่ระหว่างซี่ฟันตรงนี้ค่ะ ตรงที่ฟันมันชิดกัน เรามองไม่เห็น เราต้องใช้เอ็กซเรย์ช่วยตรวจดูว่ามีฟันผุไหม โอเค เรียบร้อยค่ะ เก่งมากเลย เดี๋ยวงดน้ำอาหารครึ่งชั่วโมงนะคะ แล้วก็แปรงฟันอีกทีเย็นพรุ่งนี้ได้เลย ใช่ แต่ว่าวันนี้ของงดขนมหรืออะไรก็ตามที่ติดฟัน ขอกินแค่ข้าวน้ำนม อย่าลืมพาเด็กๆมาพบหมอฟันตั้งแต่ฟันซี่แรกขึ้น หรืออย่างช้าไม่เกิน1 ขวบนะคะ